สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่รายการชุมชนคนเป็นข่าวนะคะ วันนี้ค่ะ วันพุธที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
นะคะปลายเดือนแล้วนะคะแล้วก็วันพุธแบบนี้แน่นอนค่ะมาจะเจอกับน้องไมค์นะคะก็ย่อมจะมีเรื่องราวดีๆเนี่ยนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของสุขภาพเนี่ยมาฝากกัน
ใช่แล้วค่ะ กับช่วงนานาเฮลตี้นั่นเองนะคะ อัปเดตนะคะ สดๆ ทุกวันพุธที่นี่ที่เดียวค่ะ คุณผู้ชม
ค่ะ
อ่าแล้วก็คุณผู้ชมสามารถร่วมพูดคุยกับเราได้ค่ะ
ค่ะ
สาม ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะ พิมพ์ C นะคะ เว้นวรรคตามด้วยข้อความค่ะ ส่งมาที่ สี่หกสี่สองหกศูนย์ศูนย์ นะคะ ก็สามารถอาจจะบอกก็ได้ว่าเออมีเรื่องร้องเรียนอะไร หรือว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะคะหรือว่าร่วมพูดคุยธรรมดาทั่วไปค่ะ
ค่ะ อืม
ทุก เอส เอ็ม เอส เนี่ยแน่นอนว่าจะได้ตั๋วหนังนะคะ จาก Major Cineplex แล้วก็บัตรโยนโบไปด้วย
อ่าใช่ค่ะวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะก็พาครอบครัวนะคะไปโยนโบไปดูหนังกันง่ายๆนะคะเพียงส่ง
อ่า
เอส เอ็ม เอส เข้ามานะคะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะคะหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงสดๆในรายการค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะนอกจากการส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมยังสามารถโทรศัพท์เข้ามาร่วมพูดคุยกับเราก็ได้เหมือนกันนะคะโทรเข้ามาบอกกันว่าตอนนี้ที่นั่นเป็นยังไงบ้างอากาศหนาวไหมหรือว่าอากาศร้อนมากเพียงใดอะไรประมาณนี้นะคะก็ได้เหมือนกันค่ะที่สองหมายเลขหลักของเรานะคะศูนย์
ใช่ค่ะ ค่ะ
สาม แปดค่ะสาม เจ็ด สี่ สาม สาม สามและศูนย์ สาม แปด สาม เจ็ด สี่ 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 สี่ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ใหม่ล่าสุดเลยพร้อมนำเสนอก็คือ
อ่า
ไลน์ นั่นเองค่ะ สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ มาได้นะคะ ที่โสพล Channel ค่ะ ก็ร่วมพูดคุยกับพวกเรานะคะ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ฝากเรื่องอะไรก็ได้เหมือนเดิมนะคะอ่าแล้วก็ช่องทาง สาม ช่องทางนี้ค่ะพี่กุ้ง
ค่ะ
ยังเป็นช่องทางดีๆ ที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชมด้วย
อ่า นะคะ
ค่ะ นั่นก็คือกิจกรรมโสพล Family at Major Cineplex ค่ะ
อ่านะคะต้องเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเอ่อท่านสมาชิกกับบริษัทเราแน่นอนใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ เป็นกิจกรรมนะคะ ดูหนังฟรียกแก๊งวันลอยกระทงอ่ายกแก๊งในที่นี้นะคะ
ค่ะ
คือ สี่ คน
ค่ะ
อ่า ก็คุณพ่อคุณแม่พี่น้องพอดีเลย
แล้วเราต้องทำยังไงบ้างคะ
ง่ายมากค่ะ เพียงแค่คุณผู้ชมนะคะ ส่งมาทาง Facebook ก็ได้อ่าแฟนเพจเรานะคะโสพล
ค่ะ
Channel หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ ที่พี่กุ้งฝากไปตอนต้นนะคะ
ค่ะ
ศูนย์ สาม แปด สาม เจ็ด สี่ สาม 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 อ่า หรือว่า สี่ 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 อ่ะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะ คือ ไลน์ Sophon Channel นั่นเองเพียงแค่คุณผู้ชมนะคะ
อา
พิมพ์หมายเลขสมาชิก
ค่ะ
ของ Sophon Channel
อา
อ่ะแล้วก็ตามด้วยเบอร์ติดต่อกลับค่ะแค่นี้เลย
อืม นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ สี่ท่านก็จะได้ไปดูหนังกับเรานะคะ ฟรีๆเลยทีเดียวนะคะในวันไหนอะคะ
ใช่ค่ะ ในวันลอยกระทงนะคะ สิบเจ็ด พฤศจิกายนค่ะ ซึ่งสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
อา
สิบห้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และแน่นอนที่สุดนะคะ ถ้า Sophon จัดกิจกรรมนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นการตอบแทนนะคะ เพื่อเป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้า แค่พาไปดูหนังธรรมดาแบบนี้ไม่ใช่ Sophon แน่นอนค่ะ เห็นบอกว่ามีการแจกทองด้วยอา
ใช่แล้วค่ะ ลุ้นทองคำนะคะ โอ้โห แปลว่าแน่นอนว่าจะต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีๆให้กับคุณผู้ชมแน่นอนหนึ่งสลึงเลย
อา อานะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ จะได้ครอบครองแล้วก็จะได้เป็นเจ้าของทองคำนี้ไปนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องมาลงทะเบียนกับเรานะคะ แล้วก็วันที่สิบเจ็ด
ใช่ค่ะ
นะคะ วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ ไปร่วมดูหนังด้วยกัน แล้วก็ไปร่วมลุ้นกันนะคะ ว่าดูหนังฟรีแล้วยังจะได้ทองคำกลับบ้านหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมทุกท่านเลยที่เป็นสมาชิกกับเราอยู่นะคะ สามารถมาลงทะเบียนได้นะทุกวันทำการนะคะ
ใช่ค่ะ
เว้นวันอาทิตย์ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ Facebook นะคะ ไลน์ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ได้
อา
เป็นหมายเลขสมาชิกนะคะ ตามด้วยเบอร์เบอร์โทรติดต่อกลับค่ะอ่ะ
ค่ะ
ในส่วนของห้องพักค่ะพี่กุ้งก็คือ
อาห้องพักห้องเช่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ ห้องพักห้องเช่านะคะ สามารถไปขอเลขสมาชิกนะคะ จากเจ้าของห้องพักนั่นเอง เสร็จแล้วก็ลงท้ายด้วยเลขห้องเราหน่อยอ่ะ
อา
แล้วก็เบอร์ติดต่อกลับค่ะแบบนี้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ อืมนะคะ นะคะก็เปิดโอกาสให้กับทุกท่านเลยนะคะ ที่ดูรายการของ Sophon Cable ทีวีของเราอยู่ แล้วก็เป็นสมาชิกกันมาอย่างยาวนานนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะคะวันเดียวเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
สิบเจ็ด พฤษภาคมไปร่วมดูหนังด้วยกันก็จะเจอเจอนะคะ น้องๆพิธีกรนะคะ ท่านผู้บริหารนะคะ ก็ได้ไปใกล้ชิดกันนะคะ พูดคุยอืมอะไรประมาณนี้
ใช่แบบ Family อะไรอย่างนี้สิบเจ็ดพฤศจิกายน
อ่าใช่ค่ะ
อ่าค่ะ
ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับกิจกรรมดีๆนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ช่วงนานาเฮลตี้กันดีกว่าค่ะ
อา
เรื่องแรกวันนี้ค่ะพี่กุ้งเป็นเรื่องที่พอฟังปุ๊บจะต้องกลัว
ทำไมอะคะ
ก็คือเรื่องเกี่ยวกับมะเร็ง
อ๋อ
อืมพอฟังงี้ใครๆหลายคนไม่อยากเป็นเลย
นะคะ
บางคนไม่กล้าไปตรวจสุขภาพเพราะว่ากลัวจะพบว่าเป็นมะเร็ง
อา ใช่
เพราะว่ามันเกิดได้ทุกที่ใช่ไหมคะ
ใช่
แต่มะเร็งที่มายจะพูดถึงค่ะ คือมะเร็งในเด็ก
ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่นะ
ใช่ ยิ่งแยกเข้าไปใหญ่แล้วเป็นอะไรที่คนมองข้ามคนไม่คิดว่ามะเร็งในมะเร็งเนี่ยจะเกิดขึ้นในเด็กได้
ใช่ อานะคะหรือบางทีเนี่ยเด็กๆเขามีอาการเนี่ยเขาก็ไม่สามารถบอกเราได้ถูกว่าเออตอนนี้เขาปวดท้องปวดหัวหรือว่าเจ็บจี๊ดๆอะไรตรงไหนเขาบอกเราไม่ได้นะอืม
อ่าค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ใช่ค่ะ เขาบอกว่ามะเร็งในเด็กเนี่ยนะคะ โอกาสที่จะเป็นเนี่ยพอๆกับวัยผู้ใหญ่วัยผู้สูงอายุอะไรอย่างนี้เหมือนกันเลยแต่ว่าสำหรับวัยเด็กนะคะที่มักจะเกิดขึ้นเนี่ยจะอยู่ในช่วงอายุ
อืมนะคะ ค่ะ
สิบสี่ถึงสิบห้า ปีค่ะ
อืม
แล้วก็ในระยะแรกนะคะ ถ้าเกิดตรวจพบเนี่ยแน่นอนว่ารักษาได้เหมือนกับผู้ใหญ่แล้วก็ผู้สูงอายุ
ค่ะ อา
แต่ว่าถ้าเกิดตรวจพบที่หลังเนี่ยก็คือเหมือนกันเลยระยะที่สามอะไรแบบนี้ก็อาจจะแย่ลงไปหน่อยค่ะ
อืม อานะคะซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่น่ากลัวมากเลยทีเดียวนะคะทีนี้เรามาดูกันบ้างดีกว่านะคะมะเร็งพอพูดถึงมะเร็งโอ้โฮเยอะแยะมากมายต่างๆนานานะคะเราอาจจะคิดไม่ทันเลยก็ได้นะคะว่ามะเร็งเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นที่ไหนที่ใดได้บ้างอะนะคะเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าชนิดของมะเร็งในเด็กเนี่ยนะคะมันมีกี่ชนิดกันแล้วเราควรที่จะป้องกันอะไรยังไงบ้างอะนะคะมาดูกันค่ะที่มะเร็งชนิดแรกเลยนะคะที่เกิดขึ้นในเด็กอะนะคะนั่นก็คือมะเร็งเม็ดเลือดขาวโอ้อันนี้น่ากลัวมากเลยนะคะหรืออย่างที่เราเคยได้ยินได้ฟังกันมานะคะที่เขาเรียกทับศัพท์ภาษาอังกฤษว่าลูคีเมียนั่นเองนะคะพบมาก
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืมใช่ค่ะ
ในเด็กนะคะสำหรับมะเร็งชนิดนี้นะคะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะมะเร็งของสมองนะคะ มะเร็งต่อมน้ำเหลืองค่ะ มะเร็งของระบบประสาทอื่นๆนะคะ มะเร็งของไต มะเร็งของกล้ามเนื้อลายค่ะ อันนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่นะคะ แต่เกิดได้ในเด็กเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มะเร็งกระดูกค่ะ ซึ่งในประเทศเราเนี่ยนะคะ ในประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะ มะเร็งประสาทตาเนี่ยนะคะ หรือที่เรียกว่า retinoblastoma เนี่ยนะคะ จะพบสูงมากนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ประเทศไทยของเรามะเร็งประสาทตาจะเกิดขึ้นในเด็กมากกว่าต่างประเทศด้วย
อุ๊ยไม่เคยได้ยินเลยอะค่ะ พูดถึง
นะ
ใช่ค่ะ
เรื่องราวต่างๆเหล่านี้พอเราไม่คุ้นหูเราไม่ชินนะคะ จนทำให้เราละเลยแล้วก็มองข้ามไป
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญที่สุดพอเกิดกับเด็กแล้วปุ๊บเนี่ยบางครั้งเด็กแค่ตาแดงอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ได้สังเกตสังกาอะไรประมาณนี้นะคะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะก็อย่าลืมดูแลลูกๆแล้วก็บุตรหลานของเราให้ดีด้วยนะคะอายุช่วงระหว่าง
ค่ะ ค่ะ
สิบสี่ถึงสิบห้า เนี่ยก็อาจจะพบ
ใช่ค่ะโอกาสเป็น
โอกาสเป็นนะคะ เด็กในวัยใดที่พบว่าเป็นมะเร็งกันมากนะคะ อย่างที่เราบอกไปเมื่อช่วงต้นนะคะ สิบสี่ สิบห้า เป็นเป็นช่วงที่พบได้มาก แต่ช่วงอื่นก็เป็นเหมือนกันนะคะเขาบอกว่าการเกิดของมะเร็งแต่ละชนิดนั้นนะคะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ ตามอายุนะคะ เช่นมะเร็งเม็ดเลือดขาวนั้นนะคะ จะพบมากนะคะ ในเด็กที่มีอายุราวๆ สามถึงแปด ปีค่ะ ส่วนมะเร็งไตแล้วก็มะเร็งของประสาทเนี่ยนะคะ
อืม
จะพบในเด็กเล็กๆเลยค่ะ มะเร็งไตลองคิดดูสิ
ใช่
จริงๆน่าจะเกิดกับผู้ใหญ่อะไรประมาณเนี้ยเออนะคะใช้ไตหนักทำงานหนัก
ผู้สูงอายุ ใช่ค่ะ
แต่จริงๆแล้วข้อนี้น่ากลัวมากนะคะ
ค่ะ
มะเร็งไตกับมะเร็งประสาทเนี่ยนะคะ จะพบมากในเด็กที่มีอายุตั้งแต่หนึ่งขวบถึงสามขวบ
โอ้โฮ
น่ากลัวมาก
ยังอยู่อนุบาลเลย แล้วยังพูดอะไรไม่ได้บ้างใช่ค่ะ
ยังพูดไม่ได้เลย เพิ่งจะเข้าอนุบาลเลยประมาณนี้สื่อสารกับเราก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ
บางครั้งเนี่ยปวดท้องเห็นลูกร้องไห้เราก็ให้ให้ลูกกินนมอะไรประมาณนี้พาส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพาไปหาหมอด้วยนะคะถ้าเกิดลูกแค่แบบร้องไห้อาจจะปวดท้อง
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ รักษาอาการเบื้องต้น ป้อนยาน้ำ
อ๋อ อะไรประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องคอยสังเกตลูกๆให้ดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ มะเร็งของต่อมน้ำเหลือง แล้วก็มะเร็งของกระดูก มะเร็งกล้ามเนื้อลายนะคะ ก็จะพบมากในเด็กที่โตขึ้นมาหน่อย แต่ทุกๆข้อที่เราพูดมาเนี่ยนะคะ ค่อนข้างน่ากลัว เพราะว่าจะเกิดขึ้นในเด็กเขาบอกเราไม่ได้ไง
ใช่ค่ะ ยังไงเพื่อความชัวร์ไปพบคุณหมอดีกว่า
ใช
อย่าเอะใจแค่ว่าเป็นโรคเบื้องต้นพื้นฐานอะไรแบบนี้ค่ะ
่ อา ค่ะ
ทีนี้ค่ะมาดูวิธีการสังเกตอาการกันบ้างว่าแต่ละแต่ละวัยหรือว่าแต่ละมะเร็งเนี่ยจะมีอาการยังไงค่ะแน่นอนว่ามะเร็งแต่ละที่นะคะจะเกิดขึ้นแตกต่างกันไปตามอวัยวะต่างๆ
อืม ค่ะ ค่ะ อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาการก็จะต้องแตกต่างกันออกไปค่ะ อย่างเช่นมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะคะ เด็กก็จะมีอาการซีด แล้วก็มีจ้ำเลือดนะคะ หรือว่าจุดออกจุดเหมือนกับว่าจุดเลือดแดงๆตามผิวหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นจุดเลือดจ้ำๆขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็เลือดออกตามไรฟันบ้างนะคะบางคนเนี่ยก็ออกตามจมูกด้วย
อืม
แล้วก็มีไข้โดยที่ไม่มีสาเหตุค่ะ
ค่ะ
อ่อนเพลียรวมไปถึงผอมลงนะคะ แล้วก็ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมีขนาดโตขึ้น
อุ๊ย น่ากลัวนะคะเนี้ย
อืมใช่ค่ะ ปวดอีกตามกระดูกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่ามะเร็งเนี่ยมันแพร่กระจายไปจนถึงสมองแล้วนั่นก็อาจจะปวดศีรษะแล้วก็อาเจียนได้อุ๊ยแต่มะเร็งชนิดนี้คือสังเกตได้เลยถ้าเกิดน้องๆคนไหนมีเพื่อนนะคะ
อืม
ที่อาการเหมือนคนจะเป็นลมตลอดเวลา
อืม
เหมือนคนป่วยอะไรเงี้ย
อืม
บางทีเขาไม่ได้ป่วย
อืม
แต่เขาเป็นโรคมะเร็งในเม็ดเลือดอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะดูเหมือนคน
อืม อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะผอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่กุ้ง
ผอมไม่แข็งแรงซีดๆหน่อยอะไรประมาณเนี้ยอืมนะ
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่นะคะรักษาช้าต้องมีการไปถ่ายเลือดเลย ก็คือต้องมีการเจาะเลือดเข้าเลือดออกตลอดเวลาน่ากลัวมากๆค่ะ
อืม
ต่อไปค่ะมะเร็งของสมองนะคะ
อืม ค่ะ
เด็กเนี่ยจะบ่นปวดศีรษะบ่อยๆค่ะในช่วงตอนเช้าค่ะ แล้วก็จะอาเจียนนะคะตาพร่ามัว
ค่ะ
รวมไปถึงการทรงตัวแล้วก็การเดินนะคะ จะผิดปกติไปค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะ ตามร่างกายก็คือพวกคอรักแร้นะคะ ขาหนีบตับแล้วก็ม้ามโต ถ้าเกิดแพร่กระจายไปถึงไขกระดูกเนี่ยก็อาจจะเหมือนกับมะเร็งเม็ดเลือดหุยจะบอกว่าถ้าเกิดจากมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแพร่ไปถึงไขกระดูกนี่โอกาสเสียชีวิตเร็วมาก
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมนะคะสังเกตอาการของลูกน้อยของเราด้วยนะคะเพราะว่าตั้งแต่เราพูดมาตั้งแต่ต้นจนถึงณขณะนี้นะคะมะเร็งเกิดขึ้นได้ในเด็กตั้งแต่ช่วงหนึ่งขวบถึง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สิบห้าขวบอ่าสิบห้าปีอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นอยู่ในช่วงวัยค่อนข้างที่จะแบบว่ายังเด็กอยู่มากอะไรประมาณนี้
อาค่ะ แล้วก็ไม่สังเกตตัวเองกำลังเล่นสนุกสนานกำลังเรียนรู้โลกกว้าง
ใช่ ถูกต้องอานะคะเพราะฉะนั้นต้องอย่าลืมสังเกตอาการกันให้ดีด้วยนะคะอามาดูกันต่อนะคะวิธีการสังเกตมะเร็งนะคะในส่วนของมะเร็งเม็ดเลือดค่ะซึ่งก็จะเป็นมะเร็งที่พบมากเลยนะคะในเด็กค่ะและผลของการรักษานะคะก็พบว่าณขณะนี้นะคะเป็นที่น่าพอใจค่ะระยะเวลาในการรักษาที่ทำกันอยู่นะคะอาจจะไม่มีกำหนดตายตัวแน่นอนนะคะแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะคะเขาจะใช้เวลารักษากัน
ค่ะ
สามถึงสี่ ปีพูดอย่างนี้โอ้โหมันช่างยาวนานแต่ว่ารักษาได้นะคะถ้าเกิดเราตรวจพบตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นค่ะถ้าถ้ามะเร็งเนี่ยนะคะมันมันไม่ลุกลามใหญ่โตไปกว่านี้แล้วเนี่ยนะคะโอกาสหายเนี่ยก็จะมีมากขึ้นด้วยแล้วถ้าเด็กมีชีวิตรอดได้นะคะโดยโรคเนี้ยก็จะจะสงบนะคะไปสิบปีเลยก็คือแบบว่าคือตรวจพบแล้วรักษาแล้ว
เหมือนเขาระงับระงับไม่มีเชื้อได้
เออคือถ้าเกิดมันหายไปเป็นระยะเวลาสิบปีเนี่ยนะคะก็ถือว่าน่าจะมีโอกาสหายจากโรคมะเร็งได้นะคะ
ค่ะ คล้ายๆเซลล์มันตายเหมือนเขาระงับเซลล์การเติบโตของเซลล์ได้ค่ะ
ใช่นะคะ ถูกต้องนะคะเหมือนว่าโรคนี้มันหายขาดไปจากเด็กๆแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็โอกาสที่เด็กๆจะกลับมาอีกเนี่ยก็ถือว่ามีได้น้อยมากหลายคนบอกว่าพอเป็นมะเร็งแล้วบอกไปถึงขั้นหนึ่งขั้นสองแบบถอดใจแล้วฉันต้องตายแน่ๆอะไรประมาณนี้
ค่ะ ใช่ แค่ตรวจพบค่ะพี่กุ้งใจก็ท้อแล้ว
ใช่ไหมใจก็ตกไปอยู่ที่ตะตุ่มแล้วนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเราตรวจพบตั้งแต่เนิ่นๆนะคะแล้วเราก็ทำการรักษานะคะอาจจะยาวนานหน่อย
ค่ะ
สามสี่ ปีประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเกิดหลังจากรักษาไปแล้วเนี่ยแล้วมันไม่กลับมาคุกคามเราอีกเนี่ยโอกาสหายมีค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นสู้ๆนะคะสำหรับท่านใดที่อาจจะมีความเสี่ยงอยู่ณขณะนี้นะคะมาดูกันต่อค่ะในส่วนของมะเร็งสมองเนี่ยนะคะก็จะเป็นโอกาสหายขาดเนี่ยมีน้อยนะคะในส่วนของมะเร็งสมองนะคะปัจจุบันค่ะทางการแพทย์เนี่ยนะคะเขากำลังทดลองกันอยู่นะคะโดยหลังจากการที่ฉายรังสีแล้วตามด้วยการทำเคมีบำบัดค่ะส่วนมะเร็งคือพูดแล้วดูเหมือนแบบรักษาง่ายนะคะทั้งสองอย่างฉายรังสีเคมีบำบัดเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ทั้งทุกอย่างเนี่ยมันต้องใช้เงินใช้ทองและที่สำคัญที่สุดมันเจ็บปวดกับผู้ที่ต้องไป
แล้วก็ หลายครั้งด้วยใช่ไหมคะ
หลายครั้งด้วยนะคะก็ต้องนะมันดูแลรักษาสุขภาพของลูกน้อยของเราตั้งแต่
ใช่ค่ะ
เนิ่นๆนะคะมาดูกันต่อในส่วนของมะเร็งไตในเด็กนะคะมะเร็งไตพูดแล้วน่ากลัวไหมคะอย่างที่เราพูดเมื่อช่วงต้นมะเร็งไตน่าจะเป็นในผู้สูงอายุ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วไตมันเกิดจากการที่ว่าเหมือนกินอาหารไม่ดูแลเรื่องของอาหารค่ะ
น่าจะเป็นในผู้ใหญ่ ใช่ ใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆอันนี้พอพูดไปแล้วน่ากลัวมากคือไม่ไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่ามันจะเกิดขึ้นได้กับเด็กวัยนี้
ค่ะ
นั่นก็คือเด็กวัยสองขวบ
โอ้โห
โอ้ สองขวบอะ
ยังไม่ถึงสามขวบยังไม่เข้าโรงเรียน
ใช่ไหมคะ แล้วอาหารการกินของเขาเนี่ยก็ต้องผ่านการคัดกรองจากคุณแม่เป็นอย่างดีแล้ว ดื่มน้ำนมแม่
ใช่ค่ะ
ดื่มอาหารที่มันอ่อนๆที่มันปราศจากสารพิษเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเด็กในวัยนี้เป็นกันมากเลยนะคะ ในส่วนของมะเร็งไตนั่นเองค่ะ ถ้าเป็นในเด็กอายุต่ำกว่า สอง ปีนะคะ แล้วก็ถ้ามีการผ่าตัดเอา เอ่อ ก้อนเนื้อในช่องท้องออกเนี่ยนะคะ ตามด้วยการฉายรังสีหรือเคมีบำบัดเนี่ยนะคะ ซึ่งก็อาจจะใช้เวลาในการรักษาทั้งหมดประมาณ สิบห้า เดือนด้วยการปีกว่าๆค่ะโอกาสหายเนี่ยก็มีค่อนข้างสูงนะคะ
ค่ะ
แต่ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสหายนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ค่อนข้างน่ากลัวอยู่ เด็กสองขวบ ถ้าเกิดต้องมานั่งรักษาตัวอะไรประมาณนี้ บางทีอาจจะทนไม่ไหวในในความเจ็บปวดของการรักษาใช่ค่ะนะคะ
ใช่ค่ะ ความเจ็บปวดของเขาอีกใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เวลาจริงๆแล้วเด็กๆเนี่ยเขาจะมีคุณหมอนัดนะ ไปตรวจสุขภาพก็ไปตามที่คุณหมอนัดให้อย่างเคร่งครัดนะคะ
ค่ะ ใช่
โรคภัยไข้เจ็บอย่างนี้ก็จะได้ไม่มาถามหาค่ะ
ค่ะ
มาดูกันต่อที่มะเร็งของระบบประสาทและของไตนั้นนะคะ อาการที่พบบ่อยค่ะ ก็คือให้สังเกตดูนะคะ จะมีก้อนที่ท้องนะคะ หากคลำไปแล้วเนี่ยนะคะ พบก้อนที่ท้องของเด็กเนี่ยนะคะ อย่าชะล่าใจค่ะ ถึงลูกเราอาจจะไม่ร้อง ลูกเราแข็งแรงมากเลย แต่ถ้าเกิดคลำๆไปแล้วมันผิดปกติอาบน้ำให้ลูก เอ๊ะ ไปสะดุดก้อนอะไรที่บริเวณท้องเนี่ยนะคะ
ค่ะ
พาไปพบแพทย์ก่อนเลยนะคะ ไปปรึกษาดูนะคะ แล้วถ้ามันเป็นจริงเนี่ย เราตรวจพบก่อนรักษาก่อนเนี่ย มันก็มีโอกาสหายได้ค่ะ
ใช่ค่ะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเรามาดูในส่วนของวิธีการรักษามะเร็งในเด็กกันบ้าง
อืม เออ
ค่ะ เขาบอกว่าปัจจุบันนะคะ การแพทย์ของไทยเนี่ยถือได้ว่าก้าวหน้าไปมากเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนนะคะ
ค่ะ
ก็สบายใจได้ในระดับหนึ่งทีนี้ว่าก็ต้องให้ความใส่ใจเหมือนที่พี่กุ้งบอกเลยตอนแรกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะในส่วนของมะเร็งเม็ดเลือดค่ะ การรักษาที่ถูกต้องนะคะ เด็กเนี่ยจะสามารถมีชีวิตรอดได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค อาจจะแค่ครึ่งหนึ่งแต่ก็ยังมีหวัง
อืม ใช่ ถูกต้อง
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็จะต้องหมั่นพบแพทย์แล้วก็รักษาให้ถูกวิธีค่ะ เขาบอกว่าเด็กที่ไปรักษาโรคมะเร็งนะคะ หลังจากที่มีการระงับเซลล์ได้แล้วเนี่ยชีวิตทุกอย่างเนี่ยปกติมาก
อืม ค่ะ
คือมันเด็กทั่วไปไม่ได้เหมือนเด็กป่วยเลยนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยก็ถือว่าจะไม่มีโอกาสที่เซลล์มันจะเติบโตขึ้นมาอีกถ้าเกิดมีการดูแลสุขภาพที่ถูกต้อง
อืม อือฮึ อืม
อาหารที่เราเคยแนะนำไปตลอดเลย
อืม ใช่
ว่าช่วยในเรื่องมะเร็งอะไรนี้ก็สามารถปฏิบัติตรงนี้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดรักษาไม่หายอาจจะไประยะที่ว่าไกลแล้ว
อืม
เขาบอกว่าโอกาสเสียชีวิตนะคะ จะอยู่ใน หนึ่งถึงสอง ปี เพราะว่ามะเร็งเนี่ยถ้าเกิดเข้าสู่ระยะที่สามนะคะ
อื ม
คุณผู้ชม มันจะเร็วมาก ทุกอย่างมันจะเร็วมากจริงๆ
อืม ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะพวกมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะ มะเร็งไต มะเร็งในระบบประสาทนะคะ ถ้าเกิดพบในเด็กที่อายุต่ำกว่า สอง ปีเนี่ย โอ้โห ก็คือโอกาสอาจจะไปเร็ว แต่ว่าถ้ามีการรักษาเร็วโอกาสหายก็สูงมากเหมือนกัน
ค่ะ อืม อา นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราเอามาพูดคุยกับคุณผู้ชมไม่ได้ว่าจะให้ตื่นตระหนกแล้วก็กลัวนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยช่วงนี้ถ้าเกิดใครก็ตามที่อาจจะเพิ่งเป็นคุณแม่แล้วก็มีลูกๆอะไรประมาณนี้หลายคนมองข้ามเรื่องของมะเร็งในเด็กไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องอย่าลืมนะคะใส่ใจสุขภาพของลูกน้อยของเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องราวต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับเราได้โดยที่เราก็อาจจะไม่คาดคิดมาก่อนด้วย
มายมั่นใจเลยว่าหลายๆคนไม่คิดว่ามะเร็งจะเกิดในเด็ก
ใช่ไหมเนี่ยเรามานั่งเล่าพี่กุ้งยังตกใจเลยนะคะว่าโอ้โห
ถูก เขาถ้ามีลูกเขาต้องคิดถึงอาการที่ว่าเด็กจะเป็นทั่วไปใช่ไหมคะ ท้องอืดอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ ปวดท้องปวดหัว
ใช่ค่ะไมเกรนอะไรอย่างงี้คงยังไม่คิดเพราะ
เลือกป้อง ป้องกันโรคโปลิโอซะเป็นหลักอาอะไรประมาณนี้นะคะจะจะจะดูแลลูกในเรื่องนั้นเป็นหลักอะไรประมาณนี้นะคะแต่จริงๆแล้วเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ถ้าเกิดเราดูแลอย่างครอบคลุมนะคะรับรองได้ว่าโรคภัยไข้เจ็บไม่มาถามหาครอบครัวเราอย่างแน่นอนค่ะ
อ่าถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะและเดี๋ยวจากเรื่องมะเร็งในเด็กนะคะอ่าเรื่องเครียดๆเดี๋ยวเรามาดูทริคเด็ดๆในการที่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยแก้อาการสะอึกแล้วก็ตะคริวกันบ้างค่ะพี่กุ้ง
อา อา ค่ะ ใช่ค่ะนะคะเดี๋ยวเมื่อช่วงต้นโอเปิดรายการมาเรื่องของโรคมะเร็งเครียดปวดหัวกันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูเรื่องง่ายๆที่หลายคนเป็นเราก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขกันยังไงดีนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือในเรื่องของอาการสะอึกแล้วก็อาการเป็นตะคริวเดี๋ยวพี่กุ้งจะเล่าเรื่องของการสะอึกให้ฟังว่าแก้ยังไงนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาการสะอึกอะมันไม่ได้เป็นอาการอะไรใหญ่โตร้ายแรงอะนะคะ
อ่ะอะไรคะ ทำไมก็ ยังไงคะ สมัยเด็กๆไม่นะแม่พอสะอึกปุ๊บ
อืม
ขโมยไข่วัดมากินอย่างนี้เลย
<laughs>
เขาคือเขาจะพูดจนกว่าเราจะร้องไห้พอเราร้องไห้ปุ๊บ
อ๋อ อา
หายสะอึกเฉยเลยใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะคือทำให้เราลืมๆอาการสะอึกไปอะไรประมาณนี้นะคะหลายคนบอกว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนเราสะอึกอยู่เนี่ยทำให้เพื่อนเราตกใจให้ตกใจปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหายสะอึกอะไรประมาณนี้แต่เชื่อไหมคะคุณผู้ชมคะวิธีต่างๆเหล่านี้บางครั้งมันก็ได้ผลแต่บางทีมันก็ไม่ใช้ไม่ได้นะ
ค่ะ อ่าเคยได้ยินค่ะ จริงๆค่ะมาพิสูจน์มาแล้ว
นะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่เคยได้ยินมาก่อนเหมือนกันนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดคุณผู้ชมเป็นเนี่ยสะอึกนะคะแล้วลองนำวิธีต่างๆเหล่านี้ไปใช้ดูแล้วได้ผลหรือไม่
ค่ะ